เฮ้ยไม่ให้มันแสงมันไม่น่า
มามั่งเนี่ย เยอะ
พี่ต้นกับพวกพี่เอ็มเอ็นน้ำถ่ายอยู่ยังไม่เสร็จ
เอาเหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ต้นมาตั้งแต่7 โมงยังไม่ได้ถ่ายเลยอะ
พี่ปอบอกมาได้ถ่ายไบตลอดเลย
จริงพี่ปอบอก
พี่ต้นยังไม่ลงเลย
ไบร์ทเสร็จกี่โมงไบร์ทรู้ไหม ไม่รู้รอไบร์ททันไหม
ทันจีไปงานต่อไม่ทัน
ไม่พี่มีประชุม4 โมง
ไบร์ทพรุ่งนี้ไบร์ทเอารถไปจอดที่ทูไหม
นะ
พรุ่งนี้เอารถไปจอดที่ทูหรือขึ้นแท็กซี่ไป พรุ่งนี้
ฮาร์เบอร์มอลล์ชลบุรี
ไปชลบุรี
ชลบุรี บิ๊กเอฟเอ็ม
ที่ไปขึ้นรถที่ทู10 โมงครึ่ง
สวัสดีครับ
ไม่เป็นไรดูขาเล็กมาก
ฮะยังไม่ได้ตอบ
ไว้กายอ้อนอ่ะ
ยัง
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่า แท็กหรือเปล่าไม่รู้
เอา จะได้วางแผนถูกว่าเอาไปจอดไหม
นึกถึงเห็นใจพวกพี่บ้างจะได้วางแผนถูก
ไม่เอาแท็กแหละง่ายๆสะดวก
พรุ่งนี้ไปแท็กซี่
เห็นก็เห็นตัวเองอยู่ในกระจกด้วย
ไปแท็กซี่ไปชลบุรีเหรอ
ไปเห็นไหมไอ้ออกคลิปให้พี่โอพี่โอหายเลย
เฮ้ใช่ใช่
เดินได้เลย
น่ารักมากเลย
เป็นไรอ่ะโดนอะไรอ่ะขา
ไม่ได้โดนหรอกมันเป็นโรคประจำตัวเฉยๆมันเป็นอาการกำเริบเป็นหายหายอย่างนี้แหละลูก
เป็นอยู่หนักใช่ไหมแล้วพอดูไปในบ้านนางลุกได้
อันนี้
รักษาได้
ยังไม่มาเหรอ
ยังเลยลูกไม่เจอนานขาเลี้ยวเรียวอ่ะอิจฉามากเลยอ่ะ
10 บาทอีกเห็นไหม
ขาเรียวมากเลยอ่ะขาสวยมากอ่ะบอกตรง
จริงเหรอ
เออ พี่เนทไปหลงอยู่ไหนอะเห็นว่าออกมานานแล้วด้วย หรือมาไม่ถูกวะนานๆแบบว่าห่างไปนานแล้ว
ติดนะ
เออจริงๆตอนบ่ายรถติด มันก็เป็นเงาอย่างนี้แหละพี่ปังปกติเห็นเราอยู่ในกระจกด้วย
แถมรองเท้าอีก
ฮะ หมอได้ไหมหมอได้ใช่ไหม
จิกกล้องพี่ปอ
จิกจิกจิก อะไรพี่ปออย่านินทาไว้นะ เดี๋ยวให้ไบร์ทก้านคอเลย
ชั้น อ๋อ
ชั้นสาม
พี่ต้นมาตั้งแต่7 โมงเช้าป่านนี้ยังไม่ได้ถ่าย
7 โมงจริงเหรอ
จริงจริงลูกจริง เอ็มน้ำก็มาแต่9 โมงแล้ว ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จเลย
รอรวมไม่ได้มั้ง
เออ
ไปอาจถ่ายช็อตรวม
ไบเนตขึ้นไปปั๊บลงเลย ถ่าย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 ก็ลง
ใครจะถ่ายกับน้องก็ถ่ายเด้อ
เกิน5 โมงก็ได้ออกแล้ว
เออเพราะมีงาน6 โมง
ใช่4 โมงครึ่งอ่ะ
วันนี้ร้องกี่เพลง
เหรอ
ไม่รู้
วันนี้ร้องกี่เพลงอะลูก
รถมันติดไง
สี่เพลงใช่ไหม
วันนี้เขาร้องกี่เพลงอะลูกวันเนี้ย
สาม
สามเพลง คนละสามเหรอลูก
หนึ่ง
อ๋อรวมหนึ่งแล้วก็เดี่ยวสองโอเคโอเค
รวมนี่รวมไบเนสหรือไบเนสสาม
เดี่ยวสาม
รวมหนึ่งเป็นโอเคโอเคเฮ้ยเยอะนะ คนละสามรวมอีกหนึ่ง
คุ้มอ่ะ
คุ้มอ่ะ ไปเป็นมินิคอนเลยอ่ะหกเพลง พี่ปออย่าเอา
พรุ่งนี้คุ้มกว่านะเว้ย
ตั้งเพลงหนึ่ง
ไปนะ
ไปเพลงหนึ่ง อันนี้ประชดไบร์ทอ่ะพี่ปอทำไมต้องประชดไบร์ทตลอดด้วย
ไม่ได้ประชดพูดถึงว่าคุ้มกว่าจริงๆได้ไปเห็นทะเลเนาะ
นี่
อ้าวติดทะเลเหรอ
ไม่ติดมันเป็นท่าเรือไม่ติดด้วย
ห้างมันอยู่ข้างนอกถนนสุขุมวิทเปล่า
ใช่
พี่ปอพูดไป ไอ้นุ่นอยู่นุ่นทะเลลงไปอีก
เอ๊ะไปไหนวะ
ยัง ถามแกเขาจะได้ยินไหมเนี่ยไม่เป็นไร
เจ็บไหม
ขาวขึ้นปะวะ
ไม่หรอก
เหรอแสงดูขาวอะ
พี่โอไม่เห็นนานเหรอ
เออสงสัยจะเหมือนว่าดูขาว
หล่อไม่หล่อไม่เห็น
หล่อมาก หล่อแล้วแบบดูขาเรียวหลังตรงแบบโอ้โห perfect อะดู perfect นะเดี๋ยวลูกกูลอยเนี่ยกดลงกดลงเดี๋ยวลูกลอย
ขอถ่ายหน่อยนะคะ
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะเชิญค่ะเชิญ
ถ่ายกับคน
อ่ะไปลูกไปไปกินข้าวลูกไปพี่ปังเอานั้นให้พี่น้องยังอ่ะ ไปเลยไปเลยเดี๋ยวตอนเลิกก็ค่อยได้เจอหรอก
1 2 3
ไม่ได้ผลไปลูกไป ไม่ใช่ได้เลิก6 โมงจะนั่งขำให้แล้วบึ่งไปนู่นเลยเอาไปลูกไปเดี๋ยวเอากับข้าวเอาน้ำมาพี่ปังเอาน้ำให้นางไปขวดหนึ่งด้วย
แต่ยังไง
เอาพี่เปิ้ลมาพอดีมาสายอ่ะพี่เปิ้ลอ่ะ
อะไรนะ
อ๋อไม่เอาไม่เป็นไร
ที่เอายำไก่
เอา
ไม่ต้องอ่ะมีคนถือข้าวมาไม่ใช่
มี
มีข้าวมีข้าว
เขินหันไปมองเห็นคน
ไปแล้ว
ไปแล้ว <laughs> ตัวเองมาสาย เอาถ่ายถ่ายพี่เปิ้ลถ่ายรีบๆถ่าย พี่เปิ้ลรีบๆถ่ายเร็วๆ
ถ่าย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 
ถ่ายไม่ทัน ถ้าอยากถ่ายก็ไปเข้าห้องน้ำด้วย
เหมือนยืนรับบิณฑบาต
บิณฑบาต
ไหน ไหนโชว์เสบียงดิ ไหนโชว์เสบียงหน่อย
ถ้าโชว์เสบียงจะติดรองเท้า
ซ้ายมือซ้ายหรือมือขวาเสบียง
เฮ้ยปลาหมึกไม่เอาเว้ย
มือซ้ายหรือมือขวา
มือซ้ายมือซ้ายไหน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 โชว์เสบียงดิฮึบนี่แข็งแรงแข็งแรง
ไหนโชว์มือขวาดิ
ไปลูกไป ไม่ต้องแล้วมั้ง
บ๊ายบาย
เชิญครับผม
เอารองเท้ามาบ๊ายบาย
ดีไม่เอาทิ่มหน้า ต้องติดติ๊กเกอร์ป่ะล่ะลูก
มาถ่ายปฏิทิน
ต้องติดสติ๊กเกอร์น้องไหมเขาไม่แจ้งชื่อไว้เหรอ ปกติเห็นแจ้งชื่อไว้แล้วติดสติ๊กเกอร์ขึ้นไป เออ นั่นแหละ หันมาดิพี่ไบร์ทหันมาดิโอ้ยเลขเดิมเลยอ่ะ
บายพี่ไม่ได้อยู่อ่ะบายบาย
บ๊ายบายครับ ตอนเย็นก็ไปป่ะพี่ไก่อ่ะ
ไม่ติดงาน
จริงอ่ะ